เอาบ่าวมีมาตั้งแต่ตีสามเลยครับเด้อ มาตีสามเป๊ะพอดี พยายาม ทุกวิธีทางแล้วล่ะ มานอนจอบนั่งจอบ อยู่โพ้นอยู่ใด เนี่ย ห่มใส่เฮา สุดลูกหูลูกตาพี่น้องความสูงกับบ่ต่ำกว่า สามสี่สิบ เมตรอ่ะ ห้าสิบเมตรได้อ่ะมันต้นใหญ่เนาะครับเนาะต้นไห้ต้นไส้แล้วก็ ต้นยาง แล้วก็ บ่าวมีจอบเลยจักพักหนึ่งนั่นแหละ มันมีเสียงพวกข้างมันก็สิเป็นลิงข้างบ้างชะนี่พวกหนูหาอยากหากินก็คือเฮาอย่าไปคิดหลาย บ่าวมีพยายามบ่คิดหลายอยู่แล้วนะก็สิเข้ามา มา มีเม่นหนึ่ง แชทเข้ามาบอกว่า ก็ขอบคุณอ้ายไส้เราหลายๆแล้วว่า บ่าวมีเข้าไปนี่เคย เฮ็ดวิธีนี้บ่ว่าซั่น เขาไป หาอยากหากินนี่เขาไปเลยแม่นบ่ว่าซั่นบ่าวมีก็ครับว่าซั่นแต่ว่าก็ไปด้วยใจบริสุทธิ์เด้ล่ะว่าซั่น เพิ่นว่ามันอาจสิบ่เพียงพอลอง คันอยากเห็นโตอีหลี หรือว่าอ่า คันอยากเห็นสิ่งที่เฮาตามหาเนี่ยลองวิธีนี้เบิ่ง มาลุยกัน เบิ่งพี่พี่น้องว่าบ้ามีเสียดอีหยัง เบิ่งเอาเด้อครับเด้ออย่ากระพริบตาพี่น้องอย่าพลาด น่าจะเพียงพอ ครับไปสิไปหู ว่าเสียดจังใดมันก็ต้องลองทุกทางล่ะพี่น้อง เอามาว่ากันเสียดอีหยังนั่น อันนี้ก็ต้องจูดดีเนาะ อันนี้ก็ต้องจูดแม่นว่าพี่น้องนี่ เอา มาว่ากัน ว้าว ก็บ่เคยคิดพ้อดอกแต่ว่าก็ แนะนำมาบ่าวมีก็เฮ็ดตามแล้วก็อ่า จัน มื้อนี้สิพยายามไปหาจันให้ได้แล้วก็เอาเหยื่อ หมูเหยื่อใส่เหยื่อใดล่ะมาดักมาห้อยไว้น้ำไม้น้ำใดเนี่ยหรือว่าสิเข้าไปในจันเนี่ยเหยื่อหยังก็จังทะรุ่นกันทะเบิ่งกัน ต้องเข้ามากลางเว้นตอนมาดักจันอ่ะอันนี้เฮาก็ปฏิบัติตามที่ อ้ายชายเพิ่นแนะนำก่อนเนาะครับเนาะว่า เป็นจังไดเอาเอากะ คิดว่ามันดีต่อใจก็ไม่เฮ็ดนั่นล่ะพี่น้องบ่มีหยังหลายดอกเอา เดี๋ยวขออนุญาตจูดก่อนนะครับเด้อนี่ขออนุญาตจูดก่อนว่าสิเป็นจังไดอะ เอาพี่น้องผม สาธุสาธุสาธุ ลูกหลานขออนุญาตบาดคำเด้อครับเด้อสิ่งที่ลูกหลานพบลูกหลานพ่อแล้วว่าลูกหลานมาใส่ เบ็ดมา ดักตัวอีหยังอันนั้นอันนี้ ก็ขอให้ลูกให้หลานประสบความสำเร็จหรือว่าให้พี่น้องได้เห็นตัวแน่เด้อครับเด้อ อย่าสิให้ บ่าวมีถืกด่าอ่า ครับสาธุ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จพร้อมกัน ในการหา การตามหาบ่แม่นได้ล่าดอกครับก็คืออยากเห็นตัวพี่น้องทุกคนอยากเห็นตัวมื้อนี้เขาวันที่เจ็ดแล้ววันที่ห้าหรือวันที่หกพี่น้องบอกได้เด้อครับบ่วันที่หกกับวันที่เจ็ดมื้อนี้ อ่าก็บ่แม่นตามหาดอกคือมื้อนี้มาขอขมาลาโทษ ตามที่อ้ายซ้ายเม่นนั่นเพิ่นบอกเนาะครับเนาะขออนุญาตเป็นบ่เอ่ยชื่อเพิ่นละกันพี่น้องผม ถูกเฮียใส่ ครับก็เอาซ้ำนี่ตัวครับอย่าว่าลูกว่าหลานเด้อเอา ผิดพลาดประการใดลูกหลานขอโทษขออภัย คันมันบ่ดีบ่งามก็ได้ เออ อืมคันมันบ่ดีบ่งามลูกหลานก็ขอโทษขออภัย เขามาก็บ่มีหยังดอก ก็มีแต่ผ้าอีโตอันเดียวนี่ล่ะพี่น้องพอได้ ฟันอันนั้นอันนี้มันหกเนาะครับเนาะอืม เอา ก็ จังสี่ตัวเนาะพี่น้องให้บ้ามีวางได้ซั่น ก็บ่ต้อง คันมีสิ่งลี้ลับอีหลีก็บ่ต้องหลอกบ้ามีเด้อครับเด้อบ้ามีญาติ นะครับนะบ่ต้องหลอกส่วนตามหาไอ้สัตว์ประหลาดหรือว่าตัวลึกลับอีหยังนั่นก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปจนกว่าสิได้ตัวเด้อครับเด้อเพราะว่าพี่น้องบางท่านเพิ่นก็ว่าบ้ามีแหกตาตัวจังสั่นจังสี่ก็ก็ต้องไปลุ้นน้ำกันเกินว่าบ้ามีได้เฮ็ดจังสี่นี่มันบ่ธรรมดาดอกพี่น้อง เอา ลุย ก็บ่ต้องไปว่าไปไดให้กันเลยอ่าคุณปู่คุณตาเด้อครับผมอืม มันก็หลอนแม่ตีสามเนาะเราก็ได้ จักไผสิลุกบ่ลุกพี่น้องผมอ่ะซ้ำนี่แหละครับก็บ่ต้องจาต้องใดขัดบ้ามีเฮ็ดอีหยังผิดพลาดประการใดบ้ามีขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ โอ้ เอามีพี่น้องสิ เว้าอีหยังต่อจากบ้ามีบ่ มีพี่น้องท่านใดสิเว้าอีหยังต่อจากบ้ามีบ่ เอา คันแต่ว่าบ้ามีก็ฝากไว้อย่างหนึ่งว่า คันบ้ามีบ่พอบ้ามีบ่ยอมเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ได้คัน คิดว่าสิห้ามบ้ามี ก็ต้อง ก็ต้องวัดใจกันจักหน่อยครับเพราะว่า เพราะว่าบ้ามีได้ตั้งใจมาขนาดนี้ แล้วบ้ามีก็คงจะบ่หยุดง่ายๆนะครับบ้ามีมาขอดีๆแล้วเด้อครับเด้อก็อย่าสิให้มันเป็นอีหยังที่เครื่องใจหรือว่าผิดใจกันทั้งสองฝ่ายระหว่างบ้ามีกับอ่าพวกท่านเลยนะครับคัน เพราะว่า พี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งบ้ามีอยากเห็นเพราะฉะนั้นแล้วบ้ามีต้องตามล่าตามหา ก็มีตะโพน มีแต่เชียร์ใหม่เนี่ยแหละบ้ามีคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างสิมาจบอยู่นี่ บ้ามีคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างสิมาจบอยู่นี่พี่น้องนี่ มันต้องจบอยู่นี่นี่กับกกไม้กกใหญ่ๆกกนี่นี่เทิงต้นให้เทิงความสูงของกกย่าง สุดลูกหูลูกตาแล้วก็มีแรงน้ำ จังเสีย กันแล่นขั้วข้าขั้วข้าลงมากินได้แม่นบ่ล่ะนี่ สามารถแล่นขั้วข้าขั้วข้าลงมากินได้อืม เพราะว่าห้าไอปลายไม้ปลายให้มันก็ติดน้ำอยู่แล้วจังซี่เอา อืมก็อย่าสิ ไอ้คืออะไรแม่ล่ะเอา เอาเอาโอเคครับขอบคุณหลายๆครับบ่ต้องเฮ็ดให้ตกอกตกใจเด้อเจ้าปู่เจ้าตาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาผีไห้ผีหน้าผีบ้านผีเฮียน ผีป่าผีดง คัน กะหลายเม่นกะสือแน่ปอบแน่ผีโพงแน่ กะ บ่ได้ว่ากันอืม ส่วนตัวบ่าวมีก็เฮ็ดตามคอมเมนต์แล้วล่ะละมีอ้ายชายเพิ่นก็บอกมาว่าควรจะเฮ็ดจังซี่บ้างนะว่าซั่นก็เฮ็ดให้แล้วเด้อครับเด้อต่อไปก็ลุยเต็มสตรีมถือว่าบ่าวมีได้ขอได้ได้แล้วเด้อครับเด้อ สู้กันจักตั้ง คันเห็นแล้วก็แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้คือว่าสิเอาไปต้มไปขัวอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับอ่ะไปลุยพี่น้องผม มันต้องวัดใจกันแหละคันบ่ยอมก็บ่าวมีก็ต้องสู้อ่ะมาวัดพลังกันเลย ลุย หืม หืม อีหยัง อุ้ย อุ้ยน้ำแตกเลย น้ำแตกเลยพี่น้อง ห่วย เห็นบ่จบบ่เย็น ฮะ เฮ็ดขนาดนี้แล้วบ่จบบ่เย็น คันกบก็สิบ่ตัวยี่สิบโลสามสิบโลพุ่นบ่พี่น้องคันแนวนี้ มา มาเลยมาเลยคันคันที่เฮ็ดไปทั่วแนวนี่ นี่หยังจังไดก็ได้ขออนุญาตบาคำหลายๆแล้วเด้อครับเด้อ ขึ้นซะบ่เหรอ ขึ้นบ่ฮื้อพี่น้อง ขึ้นไปหาเลยบ่ฮื้อว่าเป็นอีหยังพี่น้องผม เอาซ้ำนี่ก่อน บ่ไอ้นี่หรอกบ่าวมีขออนุญาตนำก่อนวะ อีหยังวะ หึ หึซ้ำนี่พี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ สิจบดีๆก็บ่จบดีๆเว้ย